รอบรั้วปีศาจแดงประจำการวันพุธช่วงกลางสัปดาห์ความเคลื่อนไหวในตลาดนักเตะของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดรอบวันที่ผ่านมามีประเด็นน่าสนใจอยู่ที่เรื่องโปรแกรมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2024-25 ที่ทำคลอดออกมาแล้วกลายเป็นว่าแฟนผีจะได้เจอกับคู่ปรับตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูลเร็วตั้งแต่แมตช์เดย์นัดที่ 3 ในวันที่ 31 สิงหาคมโดยเกมดังกล่าวจะเป็นเกมในบ้านของปีศาจแดงก่อนนะครับขณะที่โปรแกรมนัดแรกสุดก็เป็นโปรแกรมในบ้านเจอกับฟูแล่มส่วนนัดที่ 2 เป็นทริปไปเยือนไบรตันซึ่งทั้ง 3 เกมนั้นก็คือโปรแกรมพรีเมียร์ลีกของปีศาจแดงในช่วงเดือนสิงหาคมนั่นเอง ส่วนในภาพรวมนั้นโปรแกรมที่ออกมา 5 นัดแรก นอกจาก 3 เกมที่กล่าวถึงไปแล้ว ก็จะเป็นการออกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนัดที่ 4 และเยือนคริสตัลพาเลซนัดที่ 5 ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่เราต่างก็รู้ว่าฤดูกาลหน้ามันถือว่าเป็นซีซั่นที่สำคัญต่อตัวของเอริกเทนฮากมากๆ เมื่อมองในแง่ของความกดดันจากการพาทีมจบอันดับแย่สุดเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา และตลอดเวลาก็มีข่าวล่ำๆจะโดนปลดอยู่ตลอด และแม้จะได้รับการการันตีให้ทำงานนี้ต่อ แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่านี่คือสถานการณ์ที่ปลอดภัยสำหรับกุนซือชาวดัตช์แต่อย่างใด เพราะหลายฝ่ายก็วิเคราะห์กันว่าการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ให้ไฉไลที่สุดจะเป็นส่วนช่วยเสริมภูมิต้านทานให้สถานภาพของพวกเขามั่นคงมากขึ้น ซึ่งนั่นก็หมายความว่าในทางกลับกันหากสมมติเขาเริ่มต้นซีซั่นได้ไม่ดีอย่างที่คาดหวังกัน สิ่งที่จะตามมาแน่นอนก็คือแรงกดทับที่หนักหน่วงโดยเฉพาะจากสื่อที่รับเขี้ยวรอเล่นงานเป็นทุนอยู่แล้ว ซึ่งหากเอริกเทนฮากพาตัวเองให้กลับไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นอีกครั้งเหมือนเช่นที่เจอมาตลอดทั้งฤดูกาลก่อนนี้และมาเร็วตั้งแต่ต้นซีซั่นต่อไปมันก็จะนำพาไปสู่ปัจจัยแปรผันอะไรบางอย่างที่สุ่มเสี่ยงจะทำให้เขามีอันเป็นไปในหน้าที่การงานได้เหมือนกัน เหมือนเช่นที่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวทำบทความชิ้นหนึ่งหลังมีการคลอดโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการออกมาโดยระบุว่าช่วงเวลาสำคัญชี้ทิศทางความเป็นไปของเอริกเทนฮากในฤดูกาลต่อไปนั้นจะอยู่ที่โปรแกรม 11 นัดแรกในลีกสตีเวนเลสตันผู้เขียนระบุว่าการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่โดยผลงานที่เข้มแข็งนั้นมันคือสิ่งที่ไม่ใช่แค่ควรทำให้ได้หากแต่เป็นเป้าหมายที่อยู่ในหมวดต้องทำให้ได้เท่านั้นเพราะมันจะส่งผลให้ความกดดันเรื่องตำแหน่งของเขาบรรเทาเบาบางลงไปและจะต่อยอดไปสู่ผลดีเรื่องการทำให้เสถียรภาพของทีมมั่นคงมากขึ้นไม่ต้องเจอกับศึกหลายด้านมากเกินไปทั้งสำหรับตัวเอริกเทนฮากเองด้วยแล้วก็ผู้เล่นรวมถึงบุคลากรภายในสโมสรเองด้วยที่จะได้ประโยชน์ตามๆกันไปแต่ก็เช่นเดียวกันสตีเวนเลสตันระบุว่าฝ่ายบริหารของปีศาจแดงเองก็ควรต้องดำเนินการในเรื่องสัญญาใหม่ให้กับเอริกเทนฮากเพราะการทำเช่นนั้นอย่างน้อยๆมันคือการการันตีเบื้องต้นว่าเทนฮากจะได้รับการปกป้องมากพอจากปัจจัยเป็นพิษต่างๆภายนอกที่ชัดเจนที่สุดคือถ้าเอริกเทนฮากพาทีมออกสตาร์ทได้ดีมันจะทำให้กระแสข่าวเรื่องผู้จัดการทีมที่จะมาแทนเงียบหายไปต่อเนื่องแต่ถ้าเขาเริ่มต้นไม่ดีพอสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็จะกลับมาหลอกหลอนในหน้าข่าวอีกครั้งอย่างไม่ต้องสงสัยขณะที่เหตุผลว่าทำไมสตีเวนเลสตันถึงตีกรอบเวลาว่าต้องเป็น 11 เกมแรกคำตอบอยู่ที่บทความของเขาชี้ว่าเพราะหลังจบเกมลีกนัดที่ 11 มันจะคาบเกี่ยวกับช่วงเวลาที่ฟุตบอลลีกพักเบรกลีกทั้งให้กับโปรแกรมทีมชาติเล่นกันเป็นเวลา 2 สัปดาห์ตอนกลางเดือนพฤศจิกายนซึ่งในทางฟุตบอลนั้นเราต่างก็รู้กันดีว่ามีผู้จัดการทีมจำนวนมากที่มักโดนพิจารณาให้ออกจากตำแหน่งในช่วงเวลาแบบนั้นเพราะมันคือเงื่อนเวลาที่ฝ่ายบริหารพอจะมองอะไรต่างๆได้มากแล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้นใน 11 เกมที่ผ่านไป จะเห็นว่าเมื่อมองย้อนกลับไปที่โปรแกรมเกมแดงเดือดกับลิเวอร์พูลน่าจะเหมาะสมที่สุดในการที่ปีศาจแดงจะใช้เป็นเกมปลุกขวัญกำลังใจให้เดินหน้าซีซั่นใหม่ได้ดีเพราะถ้าจำกันได้ในฤดูกาลแรกที่เอริกเทนฮากเข้ามาทำทีมเขาเองก็เจอจุดเปลี่ยนที่ทำให้แนวโน้มทีมดีขึ้นหลังเอาชัยชนะเหนือลิเวอร์พูลในบ้านของตนเองกับโปรแกรมช่วงต้นฤดูกาลแบบเดียวกันนี่แหละครับด้านเอริกเทนฮากหลังจากไปปล่อยของเอาไว้พอสมควรในการออกรายการทางทีวีดัตการตัดสินใจของฝ่ายบริหารที่เลือกจะไปต่อกับเขาแน่นอนว่านับตั้งแต่วันที่ข่าวปรากฏจนถึงวันนี้ยังไม่ค่อยจะมีผู้เล่นในทีมชุดปัจจุบันคนไหนที่ออกมา reaction ถึงประเด็นนี้มากสักเท่าไหร่ซึ่งส่วนหนึ่งก็เข้าใจได้ว่าอยู่ในช่วงเวลาทำภารกิจกับทีมชาติจนล่าสุดก็เป็นคอบบี้เมนูเด็กหนุ่มที่เอริกเทนฮากทำคลอดทางลูกหนังออกมาเองได้ออกมาพูดถึงข่าวดีที่เอริกเทนฮากจะอยู่ทำทีมต่อไปว่าตนเองนั้นยินดีกับเรื่องนี้มากๆจริงๆแล้วเห็นชัดเลยว่าผมมีความสุขที่จะมีโอกาสได้ทำผลงานให้กับเขาต่อไปเขาพาเราคว้ามาแล้ว2ถ้วยรางวัลและมันจะยังมีอีกมากมายแน่นอนที่จะตามมาโดยส่วนตัวแล้วผมซาบซึ้งและขอบคุณเขาอย่างมากที่ให้ความไว้วางใจในตัวผมรวมทั้งเชื่อมั่นว่าผมจะเล่นในทีมได้ฉะนั้นแล้วคำขอบคุณมากเท่าไหร่ก็คงไม่พอจริงๆกับสิ่งที่เขาให้ผมขณะเดียวกันคอบบี้เมนูซึ่งล่าสุดนั้นเจ้าตัวได้รับเกียรติให้เป็นนักเตะที่ออกมาพูดกับสื่อในช่วง press conference ก่อนเกมนัดต่อไปของทีมชาติอังกฤษก็ยังได้ระบุว่าตนเองนั้นเติบโตมาพร้อมกับการเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวยงและเผยว่าชื่นชอบมากในการเฝ้าดูเวนรูนี่ที่การเล่นไม่ได้มีมิติน่าเรียนรู้แค่ในแง่การทำประตูเพียงอย่างเดียวนอกจากนี้ก็ยังยืนยันอีกครั้งว่าไอดอลที่นิยมชมชอบมากที่สุดก็ยังเป็นโรนัลดินโญ่ซึ่งตนเองนั้นในฐานะที่โตมากับยุคสมัยใหม่ก็มักจะเปิด YouTube ดูการเล่นของอดีตจอมทัพแซมบ้าในตำนานคนนี้และนำมาเรียนรู้ศึกษาอยู่ตลอดนอกจากนี้ก็ได้พูดถึงเรื่องของบทบาทการเล่นการมาเป็นมิดฟิลด์ว่าผมคิดว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นเพราะผมมักเจอสถานการณ์หัวเสียมากหน่อยตอนเล่นกองหน้าเพราะว่าไม่ค่อยได้บอลซึ่งมันตรงข้ามกับความต้องการอยากมีบอลกับตัวตลอดเวลาของผมเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเรื่องธรรมชาติมากกว่าในการถูกถอยลงไปบางที่ตำแหน่งหมายเลข10ผมรักตำแหน่งนี้นะส่วนเรื่องการไม่ได้ออกสตาร์ตตัวจริงให้ทีมชาติในยูโรนัดแรกนั้นไมนูเผยว่าตนไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะมีความตั้งใจที่ดีไม่ว่าจะในฐานะสำรองหรือตัวจริงเขาก็พร้อมทำหน้าที่อย่างดีที่สุดคือมันชัดเจนว่ามีกองกลางที่ยอดเยี่ยมคนอื่นๆในทีมไม่ว่าจะในพรีเมียร์ลีกและต่างประเทศมารวมตัวกันอาทิเช่นจูดเบลลิงแฮมฉะนั้นสิ่งที่ผมทำก็คือการเตรียมตัวเองให้มีความพร้อมทำงานหนักในการซ้อมเพื่อให้มั่นใจว่าจะพร้อมที่สุดเมื่อถูกเรียกใช้งานกับเกมนัดต่อไปที่อังกฤษจะพบกับเดนมาร์กซึ่งก็แน่นอนว่ามีนัยยะคือการที่คอบบี้เมนูจะได้เจอกับเพื่อนรุ่นพี่จากค่ายปีศาจแดงอย่างคริสเตียนเอริกเซนและลาร์มุดฮอยลุนโดยเขากล่าวว่าพวกเขาสองคนเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆลานมุดอายุพอกันเราจึงเข้าใจกันได้ดีส่วนกับคริสเตียนมันคือการที่ผมต้องทำงานให้หนักและพยายามเก็บเกี่ยวเรียนรู้จากเขาให้มากที่สุดแต่ถ้าวันพฤหัสนี้ที่เราจะเจอกันถ้าผมได้ลงสนามก็คงต้องวางสายสัมพันธ์ไปก่อนเพื่อแข่งกับพวกเขาและหวังว่าเราจะชนะผมไม่ได้คุยกับพวกเขาในช่วงนี้แต่หลังเกมก็คงได้พูดคุยกันบ้างต้องยอมรับว่าคอบบี้เมนูเป็นเด็กหนุ่มที่นิสัยน่ารักนะครับในช่วงสัมภาษณ์อิริยาบถบางครั้งเวลาพูดก็ค่อนข้างชัดเจนว่ามีความถ่อมตนแต่ขณะเดียวกันในบางประเด็นที่ต้องจริงจังเขาก็พูดในสิ่งที่ต้องการจะสื่อสารออกมาได้ชัดเจนขึงขังเป็นผู้เล่นที่แฟนผีหวงสุดๆไปแล้วในปัจจุบันด้านความเป็นไปในตลาดนักเตะมีความน่าสนใจในส่วนของข่าวเชื่อมโยงไปมาระหว่างอนาคตของเมสันกรีนวูดยูเวนตุสและตัวแปรใหม่ที่สื่อหยิบเข้ามานั่นก็คือเจดอนซานโช เรื่องก็คือก่อนนี้ที่เราเห็นว่ายูเวนตุสดูจะจริงจังกับดีลเมสันกรีนวูดหนักมากและค่อนข้างดูจะใกล้เคียงที่จะบรรลุดีลนี้ได้ไม่ยากนั้นกลายเป็นว่าล่าสุดมีบางกระแสจากสื่อรายงานว่ายูเวนตุสอาจเบนความสนใจจากเมสันกรีนวูดออกไปเนื่องจากดูเหมือนว่าจะมีแฟนบอลยูเว่บางส่วนรวมถึงสื่อท้องถิ่นบางรายที่ดูจะยังตั้งแง่ลึกๆกับอดีตของเมสันกรีนวูดที่เคยทำเรื่องราวเอาไว้กับแฟนสาวของตนเองประเด็นตรงนี้หมายความว่าหากยูเวนตุสจะดึงสุดทางเพื่อเอาดีลนี้ให้ได้จริงๆพวกเขาก็ต้องชั่งน้ำหนักเอฟเฟกต์ที่จะตามมาในอนาคตจากการที่จะมีแฟนบอลกลุ่มหนึ่งที่แอนตี้อีกทั้งตัวนักเตะเองก็จะเจอกับแฟนบอลที่ส่งแรงชิงชังเข้าใส่ที่อาจไม่เป็นผลดีต่อดีลนี้สักเท่าไหร่และจากจุดนี้ก็เลยมีสื่อเชื่อมโยงว่ายูเวนตุสอาจถอนความสนใจจากกรีนวูดและไปเดินดีลกับเจดอนซานโชซึ่งทางปีศาจแดงก็ต้องการหาผู้ซื้ออยู่เช่นกันนั่นเองขณะที่รายงานจากสื่อเยอรมันรอบวันที่ผ่านมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยังคงเพ่งเล็งตัวโจซัวเซิร์กซี่กองหน้าวัย 23 ปีชาวดัตช์จากสโมสรโบโลญญาโดยที่ในหน้าข่าวนั้นเผยว่าปีศาจแดงรับทราบถึงสถานการณ์ที่ตัวนักเตะก็ได้รับความสนใจจากเอซีมิลานเหมือนกันแถมดูเหมือนเอซีมิลานก็จริงจังกับดีลนี้ค่อนข้างมากซึ่งอาจจะทำให้เกิดความยุ่งยากในแง่ของเรื่องราคาที่โบโลญญาจะสามารถใช้สถานการณ์ที่ผู้เล่นได้รับความสนใจจากหลายทีมให้กลายเป็นสงครามตัวเลขราคาขึ้นมาได้ในเวลาเดียวกันส่วนสื่อฝั่งอิตาลีบางเจ้าก็ระบุว่ายูไนเต็ดติดต่อสอบถามรายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับโจชัวเซิร์กซี่ไปที่เอเย่นของตัวนักเตะบ้างแล้วซึ่งชื่อของเอเย่นโจชัวเซิร์กซี่ฟังแล้วแฟนผีก็น่าจะรู้สึกสะดุ้งขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะเขาคือเคียชูลับเชียนอดีตนายหน้าโอละเวงของคาร์ลอสเตเบสและฮาเวียร์มัสเคลาโนสมัยเมื่อทศวรรษ 2000 ที่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับสิทธิการเป็นเจ้าของและเป็นสาเหตุทำให้แมนยูไนเต็ดต้องจ่ายค่าเช่ายืมเตเบสจำนวนไม่น้อยแถมเช่ายืมมาแล้วใช้งานไปเพราะจะให้สัญญาใหม่ก็เกิดปัญหากันอีกจนที่สุดตัวผู้เล่นก็ไปลงเอยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในที่สุดครับย้อนไปที่โจชัวเซิร์กซี่เขาทำผลงานได้น่าประทับใจจากซีซั่นล่าสุดนะครับโดยทำไป 11 ประตูในเซเรียอามีส่วนสำคัญทำให้โบโลญญาจบอันดับ 5 ในลีกและแน่นอนว่าได้สิทธิ์ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนอกจากนี้ก็ยังถูกเรียกติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ลุยยูโร 2024 มีค่าตัวประเมินตามที่เว็บไซต์ทางสถิติบางเว็บระบุว่าอยู่ที่ 40 ล้านยูโรหรือราว 34 ล้านปอนด์ที่สำคัญคือในสัญญาฉบับปัจจุบันสื่อรายงานว่าเหมือนตัวนักเตะกับทางสโมสรจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่ว่าต้องปล่อยตัวเขาหากว่ามีข้อเสนอที่เขารู้สึกว่าย้ายแล้วจะต่อยอดพัฒนาการทางฟุตบอลของเขาได้ขณะที่ข้อมูลจากเดลิติกระบุว่าปีศาจแดงค่อนข้างสนใจโจชัวเซิร์กซี่จริงเพราะเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างตรงกับนโยบายการลงตลาดของ Ineos Group